เขาเรียกว่าบางขุนเทียนจะมีซุ้มจะมีร้านอาหารเต็ม
Yeah, it's a coconut.
บรรยากาศสวยงามมากสวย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  อุ้ยมีเสียงนกด้วย มีกุ้งเผามีปลา มีกุ้ง มีปลา มีกุ้งดูร้านอาหารสวยเนาะ สวยไหม อยู่กับธรรมชาติ เป็นร้านที่อยู่กับธรรมชาตินะคะ สวยมากไหม สองคนพ่อลูกทานดื่มอะไร ดื่มแล้วไปกินเนาะ ติดริมน้ำเลยค่ะ ติดริมน้ำเลย
It's
บรรยากาศธรรมชาติ มาก
good.
นะคะ เพื่อนๆมาเลยเนาะ มีอาหาร สวยสวยชอบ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 
Yeah, but sometimes I don't like
ชอบไหม สวยเนาะ
plastic.
I see here also, I say this, I
เออ ใช่
Yeah.
hate the plastic.
สวยมากเลยสวยมากเลย
Yeah. But it's make not so
เนาะ
Yeah,
real.
บรรยากาศธรรมชาติสวยงาม
But this place is good.
สวยงามกู
very good.
เห็นไหม
Very good.
Yeah.
มีสบายสบายอยู่กับธรรมชาติ
Air comes good.
นะคะเพื่อน
Yeah, it's nice bye.
Mm.
มีเสียงนกเสียง <laughs> ฟกดีฟิฟเฟ่ด้วยนะน่า
But normally if you go on the
สวยบรรยากาศเห็นไหมคะ
Saturday or Sunday, it's full, full,
Yeah,
นั่
full.
yeah. Then come out all from Bangkok.
งดื่ม
Yeah.
กาแฟนั่งทานอาหาร
Free, they have free.
กุ้งสดสดปลาสดสดนะคะ น่ารักไหม สวยไหม น้องบอล <laughs> จ้าจ้าโอ้ ไม่อยากแกไม่อยากออก <laughs> เฮ้อนั่งชิวๆนั่งชิวๆ